อยากมาบอกคลิปนี้กับทุกคนแต่เช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 สาวไทยพักแข่ง 1 วันนะ แต่วันนี้อยากบอกจริงๆ แมตช์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลควรจะดูแล้วก็ห้ามพลาด เพราะทางช่อง 7 ก็ถ่ายทอดสดนะคะ ทางแอปพลิเคชัน Bugaboo นะ รวมไปถึงเว็บไซต์ของทางช่อง 7 ก็ถ่ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายออกสื่อโทรทัศน์ทางทีวีนะทุกคน เป็นคู่ของแคนาดาและเนเธอร์แลนด์ วันนี้อยากให้ดูจริงๆ ห้ามพลาด เพราะอะไร วันนี้ถือเป็นนัดตัดสินไกลๆเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นนัดชี้ชะตาได้ไหมของทั้งสองทีมนี้ว่าใครจะได้ไปโอลิมปิกค่ะทุกคน ณ เวลานี้เนเธอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 9 แคนาดาอยู่อันดับที่ 10 ถ้าพูดถึงณเวลานี้นะ ก่อนแข่งขันเนี่ยเนเธอร์แลนด์คือคนที่ได้ตั๋วไปโอลิมปิกแล้วโอลิมปิกตอนนี้คือห้ามเกินอันดับที่ 9 นะคะ ต้องอยู่ในอันดับที่ 9 เท่านั้น อันดับที่ 10 ก็คือจะถูกตัดไปนะ แต่อันดับที่ 9 เนเธอร์แลนด์เนี่ยมี 293.03 คะแนน อันดับที่ 10 แคนาดาเนี่ยมี 290.24 คะแนน คือคะแนนห่างกันแค่ 3 คะแนนเท่านั้น วันนี้นะ ถ้าแคนาดาชนะเนเธอร์แลนด์ คะแนนบวกตั้งแต่ 5 ตั้งแต่ 7 จนมาบวกถึง 10 ถ้าแคนาดาชนะ 3-0 เซต เท่านี้เนเธอร์แลนด์ชนะคะแนนบวกพอๆกันเลย 4.8 7.3 และ 9.84 ก็คือวันนี้ถ้าใครชนะตั๋วโอลิมปิกเหมือนจะอยู่ในมือเลย เพราะนัดสุดท้ายเนี่ยของพวกเขาอ่ะจะเจอทีมต่ำๆและก็คือทีมฝรั่งเศสและทีมเกาหลีใต้ แคนาดาหลังจากแข่งกับเนเธอร์แลนด์เสร็จแคนาดาจะเจอกับฝรั่งเศสนะคะ และเนเธอร์แลนด์เจอกับเกาหลีใต้ ดังนั้นอ่ะเหมือนวันนี้มันเป็นนัดชี้ชะตานัดสำคัญเลยจริงๆนะทุกคนว่าใครจะชนะ เพราะถ้าใครแพ้เพราะถ้าคนใดคนหนึ่งแพ้ในวันนี้ โอกาสที่จะไปโอลิมปิกอ่ะก็มันก็เหมือนแบบเป็นนัดชี้ชะตาเลยทุกคนเพราะถ้าแพ้ก็ถูกหักลบเยอะเหมือนกัน ถูกหักลบแบบคะแนนที่เมื่อกี้พูดมาเลยอ่ะ ถ้าแคนาดาแพ้ 3-0 เซตถูกหักลบ 9 อ่ะ ซึ่ง 9 เนี้ย ถ้ามันไปแข่งในนัดสุดท้ายที่เจอกับทีมอ่อน ซึ่งแคนาดาจะเจอกับฝรั่งเศสอ่ะ คะแนนก็ไม่สามารถบวกเพิ่มได้มาถึง 9 อยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ถ้าใครชนะพูดเลยนะ วันนี้ถ้าใครชนะ ก็คือเป็นตั๋วเลยค่ะ เป็นตั๋วที่จะได้ไปโอลิมปิกเลย มันเป็นนัดที่ไม่รู้อยู่ดีมาจัดไขว้โอ้โหตารางการแข่งขันมาไขว้กันได้ยังไงระหว่าง2ทีมนี้ซึ่งเป็นทีมที่มันเชื่อเฉือนกันอยู่แล้วอะว่าใครจะได้ไปโอลิมปิกนะแคนาดามาดีไหมแอดมองว่าแคนาดามาดีมากเมื่อวานวันพฤหัสแคนาดาชนะญี่ปุ่น เล่นกันหนักนะ เล่นกัน 5 เซต ถามว่าวันนี้แคนาดาอาจจะเหนื่อยในการเล่นกับเนเธอร์แลนด์สักหน่อยนะคะ ก็ถ้าเอาตรงๆนะแอดก็ยังรู้สึกว่าก็แอบภาวนาอยากให้แคนาดาเนี่ยน้องใหม่เนี่ยได้เข้าไปโอลิมปิก เพราะว่าดูแคนาดาเขาจะมุ่งมั่นมากๆมาหลายปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเห็นการพัฒนาของแคนาดาค่อนข้างเยอะ ในการแข่งขัน VNL ปีนี้ที่เราแข่งขันกันอยู่ แคนาดาชนะทีมเอเชียทุกทีมนะคะ แคนาดาชนะจีน แคนาดาชนะไทย และเมื่อวานแคนาดาชนะญี่ปุ่นโหเอเชียเราสู้เขานะลูก ดังนั้นวันนี้ถึงอยากมาบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ แมตช์แคนาดาเจอกับเนเธอร์แลนด์ศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ จะแข่งเวลา 13:30 น.แข่งเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะทุกคน แต่ว่าทางช่อง 7 เนี่ย ทางบักกาบูเนี่ย จะถ่ายเริ่มตั้งแต่ประมาณ 13:15 น.คือการวิเคราะห์ก่อนเกม มันแน่นอน และแอดก็เชื่อว่าวันนี้มีเสียน้ำตาแน่นอนสำหรับทีม 2 ทีมนี้ คือถ้าใครแพ้อะมันเหมือนแทบจะหมดสิทธิ์แล้วค่ะ มันหมดสิทธิ์แล้วแหละ ถ้าวันนี้ใครแพ้นะ เพราะว่าอย่างที่บอก 2 ทีมที่จะเจอกันในนัดสุดท้ายเนี่ย คือพวกเขาจะเจอทีมอ่อนอยู่แล้วอะยังไงคะแนนที่บวกเพิ่มอะมันไม่ได้บวกเท่ากับวันนี้ที่พวกเขาจะแข่งกันนะคะ เฮ้อแฟนๆวอลเลย์บอลอยากให้ใครชนะ ระหว่างแคนาดากับเนเธอร์แลนด์ แอดว่าแคนาดาก็มาดีมาก แต่แคนาดาดันไปเหนื่อยเมื่อวานนะคะ ที่แคนาดาเจอกับญี่ปุ่นไปถึง 5 เซต แล้วก็เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยแบบเหนื่อยมากเลยขนาดคนดูยังดูแล้วเหนื่อย คือเป็นแมตช์ที่มันมากๆ ย้ำให้ไปดูย้อนนะ แมตช์แคนาดากับญี่ปุ่นเมื่อวานนะคะ อ่ะ วันนี้แคนาดาเนเธอร์แลนด์ค่ะ นัดตัดสินว่าใครจะได้ชิงตั๋วไปโอลิมปิก ต้องพูดได้คำว่าใบสุดท้ายได้ไหม เพราะว่าเป็นใบสุดท้ายในแบบอันดับโลกอะ่ะ พอทุกคนก็จะตอนนี้เหลือเป็นใบโควต้าใช่ไหมโควต้าเอเชีย โควต้าแอฟริกา แล้วก็อันนี้เป็นโควต้าของอันดับโลกที่เป็นโควต้าอันดับโลกใบสุดท้าย แคนาดากับเนเธอร์แลนด์ใครจะได้ไป เล่าสู่กันฟังหน่อย อยากให้ใครได้ไป แคนาดาหรือเนเธอร์แลนด์เฮ้ยแบบวันนี้อยากดูจริงๆ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ห้ามพลาดบักกาบู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบสาวแคนาดาและเนเธอร์แลนด์ในการช่วงชิงตั๋วโอลิมปิก ใบสุดท้ายของอันดับโลกให้ได้ ไม่รู้ใครจะได้นะคะ มาดูการแข่งขันไปพร้อมกันค่ะทุกคน เม้นหน่อยเม้นหน่อย อยากให้ใครไปแคนาดาหรือเนเธอร์แลนด์